สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปูเป้ก็ได้ตระเวนมาจนถึงห้วยปราบแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ในร้านยาดามณีนกบิวตี้ค่ะ ซึ่งเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ก็ว่าได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะปูเป้ก็อยู่กับคุณนกนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของช็อปค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะปูเป้อยากจะทราบว่าเปิดช็อปได้นานหรือยังคะ
เปิดได้ประมาณ1เดือนค่ะ
1 เดือนนะคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเปิดช็อปอะคะ
ก็เพราะว่า1เพราะผลิตภัณฑ์ด้วยแล้ว2ด้วยที่เจ้าของศูนย์บ่อวินโอเคน่ารักและทีมงานน่ารักทุกคนด้วยค่ะมีความจริงใจดีมาก
ค่ะ แล้วที่บอกว่าที่ตัดสินใจเพราะผลิตภัณฑ์ด้วยเพราะอะไรคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่หรือเปล่าคะ
ใช้อยู่ค่ะ
เป็นตัวไหนมั้งคะ
โอ้ใช้ทุกตัวเลยค่ะมี day มี night มี SA ผิวยุนฮีก็ทานกาแฟก็ทาน
ทุกอย่างเลยต้องบอกเลยค่ะว่าหน้าคุณนกนี่ใสมากเลย
ใช่ อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงมั่งคะธุรกิจช็อป
ก็ตอนนี้ก็โอเคค่ะไปได้เรื่อยๆสินค้าก็พอขายได้เรื่อยๆค่ะ
อืมก็คือว่าธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะแล้ว
อืม ค่ะ
ยอดขายเดือนแรกนี่รู้สึกประทับใจไหมคะ
อืมก็ประทับใจก็โอเคค่ะอืม
ค่ะแล้วกระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงมั่งคะหลังจากที่ลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใหม่ยังไง
อืม ตอนนี้ก็คือที่ตอบรับดียุนฮีเนี่ยลูกค้าจะตอบรับดีมากกว่าตัวอื่นเพราะว่า
อืม
ค่อนข้างทานไปแล้วอาทิตย์เดียวจะเริ่มเห็นผล
ค่ะ
พอคุยปุ๊บลูกค้าจะค่อนข้างสนใจเพราะปัญหาของลูกค้าหนึ่งก็คือพวกอ้วนฝ้าสิวเพราะตัวนี้เขาจะไปช่วยได้เยอะอะค่ะ
อืม อืมแล้วตัวคุณนกเองทานไหมคะยุนฮี
อืม ทานค่ะ
แล้วคุณนกเห็นผลในด้านไหนคะ
หลายด้านเลยหนึ่งเรื่องผิวมันจะกระจ่างขึ้นค่ะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
อืม
ความ อะไรนะมันเป็นของแถมเยอะเนอะอันนี้ของแถมเขาจะเยอะก็ตัวหลักเขาก็รักษาเรื่องมดลูกอยู่แล้วลดอาการปวดท้องปวดหลังหลังการเป็นประจำเดือนค่ะ
<laughs> อ๋อ อืม
อืม
แล้วส่วนนี้ที่พูดไม่ออกเมื่อกี้จะหมายถึง
เอ่อ
ฟูฟิตเฟิร์มหรือเปล่าคะ
ปูฟิต firm นิดนึงค่ะ
<laughs> ก็คือฟิตเฟิร์มใช่ไหมคะ
อืมอ่ะอันนี้ฟิตต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าเรื่อง firm หน้าอกอะไรพวกเนี้ยกระชับโอเคมาก
อืม แต่ผลิตภัณฑ์คือใช้ทุกตัวใช่ไหมคะ
ใช้ทุกตัวอยู่ตอนนี้เกือบทุกตัวเกือบทุก
ใช้ทุกตัวแล้วประทับใจปลื้มตัวไหนมากเป็นพิเศษ
เซรั่มเขาเรียกตัวไหน
เป็นตัวนาโนกับไบรท์เซรั่ม
อ่าใช่
แล้วเป็นยังไงมั่งคะธุรกิจช็อปคิดว่ามัน จะก้าวหน้าจะยังไง
เท่าที่มองเนี่ยคือคุยง่ายมากเป็นสินค้าที่คุยง่ายเปิดตลาดเปิดตัวง่ายโดยเฉพาะพวกยุนฮีครีมกันแดดพวกเนี้ยแล้วก็ Recover เนี่ยถือว่าโอเคมาก
อืม
มองว่าการตลาดน่าจะดีค่ะตลาดน่าจะดีค่ะ
น่าจะดีใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มีลูกค้ากลุ่มไหนเยอะเป็นพิเศษคะ
อืมตอนนี้ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านเสริมสวย ก็เขาก็จะแบบหลายหลากหลายอาชีพอะค่ะบางทีคุยทันบ้างไม่ทันบ้างอย่างเงี้ยแต่ก็จะเน้นทำผมแล้วก็คุยเรื่องสินค้าไป
อืม อืม ค่ะ อืม แล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
เขาจะใช้ตามท้องตลาดทั่วไปที่มันมีความค่อนข้างแรงแล้วมีการแพ้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนเคยทานยาลดความอ้วนยานู่นนี่นั่น
อืม อืม อืม
ที่เกี่ยวกับผู้หญิงประเภทนี้มาแล้ว
ค่ะ ก็คือพอมาเจอคิมยองของเรานี่คือปลื้มเลย
ปลื้มเลย
ใช่ไหมคะ
ลูกค้าที่เด็ดสุดก็คือทานไป2สัปดาห์แล้วลดไป2โล
อืมแล้วคิดว่าธุรกิจ
อืม
ช็อปเนี่ย
อือฮึ
คือมันให้ผลกำไรเยอะไหมคะ
ช็อปนี่ถือว่าให้ผลกำไรเยอะเลยค่ะดีมากถ้าขายได้ทุกวันด้วยนะลูกค้าเข้าแล้วขายได้ทุกวันนี่ถือว่าโอเค
อืม ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
แต่ว่าคาดว่าน่าจะเยอะขึ้น
เพราะว่าผลิตภัณฑ์คือมันขายง่ายอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายง่ายอืม
คือเรื่องราคาไม่มีปัญหาเลย
เรื่องราคาไม่มีปัญหาค่ะ
คือเป็นธุรกิจที่ให้ผลกำไรดีมากเปิดง่ายไหมคะเปิดช็อป
เปิดง่ายค่ะ
เปิดง่ายมากเลย
ของแถมดีค่ะ
ของแถมดีใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ